สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน โหลดเกม โหลด mod เกมนะครับนารูโตะนะครับ psp นะครับ แอปที่คุณต้องมีนะครับผม แอปเมกาครับ แอปนี้ครับ แอปเมกานะครับ แอป พี เอส ไฟว์ ครับ เข้าไปที่แอปเมกาครับผม อันนี้คือผมเซฟลิงก์ไว้หมดแล้วนะครับผม ส่วนลิงก์เกมนะครับผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็กดดาวน์โหลดครับ เมื่อคุณดาวน์โหลดเสร็จนะครับผม ให้เข้าไปที่ อี เอฟ ไฟ ครับผม อี เอส ไฟ นะครับผม ไปที่แฟ้มเมกาครับผม คุณก็จะได้ ลิงก์ตัวนี้มานะครับผม เป็นไฟล์นี้มาครับผม นี่ครับ กดนะครับผม แล้วก็ทำการแตกไฟล์นะครับผม นี่ครับ แตกไฟล์ครับผม เมื่อแตกเสร็จนะครับ คุณก็จะได้ไฟล์นี้มาครับผม จะได้แฟ้มนี้มาครับผม กดเข้าไปครับผม นี่ครับ มันก็จะได้หน้าแบบนี้นะครับ นี่เป็น mod นะครับผม เป็น skill ตัวละครนะครับผม กลับมาครับผม แล้วกด ตรงนี้ครับผม นี่ครับ คุณจะตัดจะคัดลอกก็ได้นะครับ ผมจะตัดนะครับผม แล้วก็เอาไปวางที่แฟ้ม psp ครับผม นี่ครับผม ผมก็ไปวางได้เลยครับ นี่ฮะ นี่ก็จะได้ไฟล์นี้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ไปเข้าเกมได้เลยครับ ของผมก็จะเป็น ใช้เวอร์ psp เวอร์ชันเจ็ดเก้าสาม นะครับ ส่วน psp ที่สามารถเล่นสกิลตัวละครได้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม แล้วก็ลิงก์นารูโตะนะครับผม เข้าไปได้เลยครับ นี่ครับ คุณก็จะได้ตัวละครตัวนี้มานะครับผม ส่วนตัวละครตัวอื่นนะครับ ผมก็จะอัพลงเรื่อยๆนะครับผม สามารถดูที่กลุ่มได้เลยนะครับ ผมก็จะ ลงให้ดูเรื่อยๆครับผม ก็จะมีตัวละครใหม่ๆมาให้ดูนะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มให้นะครับผม สำหรับคนที่อยากได้ตัวละครใหม่ๆนะครับผม นี่ครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับผม ผมก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม